เริ่มก็เอ๋ยอะไรลูก
โกไก่กา
แล้วอะไรต่อไป
โกไก่กายากา
อ่าต่อ
โกกดหลงลับค่ะ
อ่า
กอไก่ต้องมาค่ะ
อ่า
กคนขี่สัง
จ้า
ก้มกังตรงใจกล้าตานใจดีจะยิงดีรังจะมิ่งดีจะล่างดีจะตาตำ
เชอกระเชอคู่กัน
จะเทคู่กัน
อะไรต่อ
ยิงต่อว่า
อ่า
อะไรต่อมัน
อ่า
จะตัดคุณนะ
อ่า
ตาก็บังลง
อ่า
ดีดัง
ทอนางมุนโท
เราก็ตอราเขา
อ่า
จะเจ้าเรียนรัง
อ่า
แล้วก็ในวัง
อ่า
เด็กก็เลยเลย
อ่า
เรารังกรุง
อ่า
แล้วอยู่แบกก้อน
อ่า
ทหารแบกก้อน
ทอทหารอดทน
ทหารแบกก้อน
ทอทหารอดทน
ทหารแบกก้อน
อ่า
จะต้องคนเดียว
อ่า
จะต้องคนเดียว
อ่า
ผมก็ไป
อ่า
พอมาหมาบักบอม
อ่า
ปากตากลม
อ่าพอพึ่ง
วิ่งกำลัง
อ่า
พอบาเดินไปพอบาเน
พอพานวางตั้ง
พอบานั่งดัง
อ่า
พอบาหน้าตังพอบาปากกำไว้มาคิดตักรักตู้ใดอะไรจะไปเอายิงไก่เด้าบานหน้าตั้ง
อ่า วอแหวนลงยา
แหวนนั่นนั่งตา
อ่า
ว่าแหวนนั่งตา
แล้วอะไรต่อสอสารา
แล้วก็อะไรเขา
อ่า แล้วอะไรอีกสาราเงียบเหงาแล้วอะไรอีกลูกสอสาราเงียบเหงาแล้วอะไรลูกสอฤาษี
ตา
อ่า
แรงก็ลองโตวิ่งแต่ก็เราก็จบ
อ่าอะไรอีก
พอวิ่งกำลัง
ไม่ใช่รอจุฬาภาพยองแล้วอะไรอีกลูก
ป้า
ออ่าง
อ่าน
ออ่างอะไร
งอง
อ่า
แล้วก็กู้ตาตู้
หันมาบ๊ายบายกับกล้องหน่อยบ๊ายบายหน่อยสู้ตายก่อนเร็ว
กู้ตา